ทำไมคุณถึงจำความฝันไม่ได้ ความฝันที่คุณลืม อาจเป็นคำเตือนจากจิตวิญญาณ คำสอนจากพุทธะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้าสู่ช่องธรรมะฟังสบาย ที่จะพาทุกท่านเดินทาง ไปในโลกของจิตใจ จิตวิญญาณ และความเข้าใจในสิ่งที่ลึกซึ้ง ยิ่งกว่าคำว่าฝัน คุณเคยตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกเหมือนฝันดีมากๆไหมคะ แต่พอไม่กี่วินาทีผ่านไป ความฝันนั้นก็หายวับไป ราวกับไม่เคยมีอยู่เลย ในคลิปนี้ เราจะเปิดเผยความจริงที่คุณไม่เคยรู้ ว่าทำไมคุณถึงจำความฝันไม่ได้ คุณอาจคิดว่าการลืมฝันเป็นเรื่องปกติ แต่คำสอนของพุทธะได้เผยให้เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ และอาจทำให้คุณตกใจ ลองจินตนาการดูว่า ถ้าความฝันที่คุณลืมไปนั้น จริงๆ แล้วมันคือข้อความสำคัญ ที่จิตใต้สำนึกของคุณกำลังพยายามจะส่งมาบอกคุณ พุทธศาสนาบอกว่า อาจมีบางสิ่ง ขัดขวางไม่ให้คุณเข้าถึงข้อความนั้นได้ และในคลิปนี้ เราจะพาคุณไปสู่การเข้าใจใหม่เกี่ยวกับจิตใจ และจิตวิญญาณของตัวคุณเอง ถ้าคุณอยากรู้วิธีจำความฝันให้ได้ และเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องธรรมะฟังสบาย แล้วพิมพ์ในคอมเมนต์ว่า ฉันอยากปลดล็อกความฝันของฉัน เพื่อแสดงเจตนาที่แท้จริงในการรู้จักตัวเองให้ลึกยิ่งขึ้น ในตอนที่คุณหลับ คุณอาจคิดว่าแค่ร่างกายได้พักผ่อน แต่จิตวิญญาณของคุณอาจกำลังเดินทางไปไกลกว่านั้น
คุณเคยตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกเหมือนฝันดีมากๆไหม แต่พอไม่กี่วินาทีผ่านไป ความฝันนั้นก็หายวับไป ราวกับไม่เคยมีอยู่เลย ในคลิปเราจะเปิดเผยความจริงที่คุณไม่เคยรู้ว่าทำไมคุณถึงจำความฝันไม่ได้ คุณอาจคิดว่าการลืมฝันเป็นเรื่องปกติ แต่คำสอนของพุทธะเผยให้เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ และอาจจะทำให้คุณตกใจ ลองจินตนาการดูว่า ถ้าความฝันที่คุณลืมไปนั้น จริงๆ แล้วเป็นข้อความสำคัญที่จิตใต้สำนึกพยายามจะส่งมาบอกคุณ พุทธศาสนาบอกว่า อาจมีสิ่งบางอย่างขัดขวาง ไม่ให้คุณเข้าถึงข้อความนั้นได้ คลิปนี้จะพาคุณลงลึกไปในคำสอนของพุทธเกี่ยวกับเรื่องนี้ และจะช่วยคุณเปิดประตูไปสู่ความเข้าใจใหม่ เกี่ยวกับจิตใจและจิตวิญญาณของตัวเอง ถ้าคุณอยากรู้วิธีจำความฝันให้ได้ และเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องของเราไว้ แล้วพิมพ์ในคอมเมนต์ว่า ฉันอยากปลดล็อกความฝันของฉัน เพื่อแสดงเจตนาที่แท้จริง ในการรู้จักตัวเองให้ลึกยิ่งขึ้น
ตอนที่คุณหลับ คุณอาจคิดว่าแค่ร่างกายได้พักผ่อน แต่ความจริงคือ จิตวิญญาณของคุณอาจกำลังเดินทางไปไกลกว่านั้น มีปรากฏการณ์หนึ่ง เรียกว่า การแยกร่างทางจิต หรือที่จิตวิญญาณสามารถออกจากร่างและเดินทางไปยังมิติอื่น ๆ ได้จริง มันต่างจากความฝันทั่วไปที่เกิดจากการสร้างภาพในจิตใต้สำนึก เพราะนี่คือประสบการณ์จริงทางจิตวิญญาณ ในการเดินทางนั้น คุณสามารถไปยังสถานที่แปลกใหม่ พบเจอสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณ และเข้าถึงความรู้ที่อยู่นอกเหนือโลก ทางกายภาพที่น่าทึ่งก็คือ มีผู้คนมากมายทั่วโลกที่เคยประสบเหตุการณ์นี้ พวกเขาเล่าว่าตัวเองรู้สึกเหมือนตื่นอยู่จริงๆ สามารถลอยออกจากร่าง มองเห็นห้องนอนของตัวเองจากมุมใหม่ หรือแม้แต่ไปยังสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนเลย บางคนพบกับผู้ชี้ทาง ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งแสง ที่มอบข้อความลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิตและโชคชะตา บางคนพบกับคนที่รักที่เสียชีวิตไปแล้ว เกิดเป็นการพบกันอีกครั้ง ที่เปลี่ยนความเข้าใจเรื่องชีวิตและความตาย การแยกร่างทางจิตไม่ใช่แค่เรื่องแฟนตาซี แต่มันคือเส้นทางที่เปิดประตูไปสู่โลกที่คุณไม่เคยรู้จัก แล้วทำไมไม่ใช่ทุกคนถึงได้สัมผัสประสบการณ์นี้ล่ะ และทำไมมันถึงดูเหมือนว่าเกิดขึ้นโดยบังเอิญ คำตอบคือ ส่วนใหญ่คนเรามีสิ่งขวางกั้นทางจิตใจ ชีวิตประจำวันเต็มไปด้วยความเครียด ความกลัว และความคิดฟุ้งซ่าน จิตใจจึงไม่สงบพอที่จะให้จิตวิญญาณออกเดินทาง ยิ่งไปกว่านั้น หลายคนกลัวสิ่งที่ไม่รู้จัก กลัวการออกจากร่าง แม้จะอยู่ในความฝันก็ตาม ความกลัวนี้สร้างกำแพงที่ปิดกั้นประสบการณ์ลึกซึ้งเหล่านี้ แต่เมื่อเข้าใจสิ่งขวางกั้นเหล่านี้ คุณสามารถฝึกฝนเพื่อให้จิตวิญญาณออกเดินทางได้อย่างมีสติ
คุณเคยรู้สึกตกจากที่สูงตอนกำลังหลับไหม แล้วสะดุ้งตื่นขึ้นมากระทันหัน นี่คือสัญญาณหนึ่งที่แสดงว่าจิตของคุณเริ่มแยกตัวจากร่าง แต่ตกใจแล้วรีบกลับเข้าร่างทันที เหมือนจิตของคุณพูดว่า ยังไม่พร้อมสำหรับสิ่งนี้ ลองจินตนาการดูสิ ถ้าคุณควบคุมประสบการณ์นั้นได้ทุกคืน อีกไม่กี่นาทีถัดจากนี้ เราจะสอนวิธีเริ่มต้นการเดินทางทางจิตวิญญาณนี้ อย่างปลอดภัย ถ้าคุณอยากรู้ต่อ อยู่กับเราจนจบวิดีโอ เพราะคุณอาจค้นพบจักรวาลอีกใบที่รอคุณอยู่ ถ้าการแยกร่างทางจิตเป็นเรื่องจริง และจิตวิญญาณสามารถออกจากร่างขณะหลับได้ ทำไมเราถึงจำสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย คำตอบอาจอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด มันอยู่ในจิตของคุณเอง และในสิ่งแวดล้อมรอบตัว สิ่งแรกที่ปิดกั้นความทรงจำเหล่านี้ คือความกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้จัก ธรรมชาติของมนุษย์มักกลัวในสิ่งที่ตนไม่เข้าใจ เมื่อจิตเริ่มแยกออกจากร่าง แม้จะไม่รู้ตัว ความรู้สึกนั้นอาจรุนแรงและแปลกใหม่ จิตใต้สำนึกจึงรีบดึงคุณกลับมา และลบความทรงจำทิ้ง เหมือนเป็นการป้องกันตัวเอง คุณเคยตื่นมา แล้วรู้สึกเหมือนมีบางอย่างลึกซึ้งเกิดขึ้น แต่กลับจำไม่ได้ว่าคืออะไรหรือเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไหม ความรู้สึกแบบนั้นอาจเป็นสัญญาณว่าจิตของคุณได้เดินทางจริงๆ แต่จิตใต้สำนึกได้สร้างม่านแห่งการลืมเพื่อปกป้องคุณ จากสิ่งที่ยังไม่พร้อมจะรับรู้ นอกจากนี้ยังมีพลังงานขัดขวางทางจิตวิญญาณที่หลายคนมองไม่เห็น พลังงานเหล่านี้เกิดจากความเครียด ความกลัว หรือสภาพแวดล้อมที่หนักแน่นเกินไป สิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนหมอกที่บดบังไม่ให้คุณจำประสบการณ์ทางจิตได้ มันทำให้จิตไม่สามารถยกระดับ เพื่อเดินทางไปยังมิติอื่นได้อย่างอิสระ
และทำให้ความทรงจำเกี่ยวกับความฝันกลับมาได้ไม่ชัดเจน คุณเคยมีประสบการณ์เดจาวูไหม รู้สึกเหมือนเคยอยู่ในเหตุการณ์นั้นมาก่อน ทั้งที่เป็นครั้งแรกในชีวิต ความรู้สึกเดจาวูอาจเกิดจากประสบการณ์นอกกายที่ถูกลืม เมื่อความทรงจำเหล่านั้นถูกปิดบังหรือบิดเบือน มันจึงกลับมาในรูปแบบความรู้สึกแปลกๆ เหมือนคุณรู้ แต่คุณอธิบายไม่ได้ ข่าวดีคือเราสามารถย้อนกลับสถานการณ์นี้ได้ เราสามารถฝึกให้จิตเปิดรับความทรงจำเหล่านี้ได้อีกครั้ง แล้วเราจะเริ่มอย่างไรดีเพื่อปลดล็อกจิตและเข้าถึงประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ คำตอบอยู่ในการฝึกจิตอย่างมีสติ และการเตรียมจิตใจก่อนนอน เริ่มจากการทำสมาธิทุกคืนก่อนนอน สมาธิจะช่วยให้จิตสงบ คลายพลังงานด้านลบ และยกระดับจิตวิญญาณ เมื่อจิตสงบ คุณจะเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆได้ง่ายขึ้น ลองใช้สมาธิแบบมีเสียงนำทาง ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับการแยกร่าง หรือจดจำความฝัน คุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในไม่กี่วัน อีกวิธีหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการจดบันทึกความฝัน วางสมุดไว้ข้างเตียง และเขียนทุกอย่างที่จำได้ทันทีเมื่อตื่นนอน แม้จะเป็นคำเดียวหรือภาพเดียวก็เขียนไว้ เพราะนั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความเข้าใจที่ลึกขึ้น
เมื่อทำเป็นประจำ สมองจะเริ่มเห็นว่าความฝันสำคัญ และจะพยายามเก็บรักษาความทรงจำเหล่านั้นให้นานขึ้น ลองสังเกตว่าคุณเคยตื่นมาแล้วรู้ว่าฝันดีมาก แต่ไม่ทันจดทุกอย่างก็เลือนหายไปหมดแล้ว สมุดบันทึกจะช่วยจับช่วงเวลานั้นไว้ทันที และจะเริ่มเห็นรูปแบบซ้ำๆ หรือข้อความซ่อนอยู่ในความฝัน ยังมีอีกหนึ่งเครื่องมือที่ทรงพลัง คือคริสตัล พลังงานอัญมณีอย่างอเมทิสต์หรือควอตซ์มีคุณสมบัติในการขจัดพลังงานลบ และยกระดับความถี่ของจิต การวางไว้ใต้หมอนหรือข้างเตียง จะช่วยให้สภาพแวดล้อมรอบตัวคุณเหมาะสมต่อการเดินทางของจิต คริสตัลเหล่านี้ยังเชื่อมโยงกับตาที่สามช่วยเปิดประตูไปสู่ความทรงจำลึกซึ้งทางจิตวิญญาณ คุณเคยลองใช้คริสตัลแล้วรู้สึกว่าฝันชัดเจนขึ้นไหม บางทีนี่อาจเป็นเวลาที่คุณควรลองดูอีกครั้ง อีกเทคนิคที่ทรงพลัง คือการตั้งจิตด้วยคำพูดก่อนนอน คำพูดและเจตนามีพลังยิ่งใหญ่ บอกตัวเองก่อนนอนว่า ฉันจะจำความฝันและการเดินทางทางจิตของฉันได้ หรือฉันพร้อมที่จะสำรวจมิติอื่น ด้วยจิตที่เปิดกว้าง การท่องคำพูดเหล่านี้ เหมือนบทสวดสั้นๆ จะเป็นการปลูกคำสั่งไว้ในจิตใต้สำนึก และจะช่วยให้คุณจดจำประสบการณ์ได้ชัดเจนขึ้น ฝึกทำทุกคืนก่อนจะหลับไป และคุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง เมื่อคุณฝึกใช้เทคนิคเหล่านี้ร่วมกัน
และทำอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ มันสามารถเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับโลกแห่งความฝันอย่างสิ้นเชิง เริ่มต้นจากการเลือกเพียงหนึ่งหรือสองวิธี และเริ่มฝึกตั้งแต่คืนนี้ พอคุณเริ่มเข้าถึงความทรงจำที่ถูกซ่อนไว้ คำถามต่อมาคือ คุณจะเข้าถึงมิติอื่น ขณะหลับได้อย่างไร ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ใช่ไหม แต่ความเชื่อทางจิตวิญญาณมากมาย ก็พูดแบบเดียวกันว่า ความฝันเป็นเหมือนประตูที่พาเราไปยังโลกอื่น ที่อยู่นอกเหนือร่างกายนี้ และนี่คือแนวคิดของการฝันรู้ตัว หรือในฝันรู้ตัว คุณจะรู้ว่าคุณกำลังฝัน และคุณสามารถควบคุมทุกอย่างในฝันได้ ลองจินตนาการดูว่า คุณสามารถเลือกได้ว่าจะไปไหน พูดคุยกับใคร หรือสำรวจโลกใหม่ๆ ตามที่คุณต้องการ มันเปรียบเสมือนพลังวิเศษที่คุณสามารถฝึกฝนให้เกิดขึ้นได้จริง วิธีหนึ่งที่ใช้ได้ผลคือ การฝึกเช็คความจริงระหว่างวัน ให้คุณถามตัวเองบ่อยๆว่า นี่เรากำลังฝันอยู่หรือเปล่า ลองมองดูมือของคุณ หรืออ่านข้อความบางอย่างแล้วอ่านซ้ำดู ในฝัน สิ่งต่างๆ มักเปลี่ยนแปลงหรือเบลอไป ถ้าคุณฝึกนิสัยนี้ในชีวิตจริง พอมันเกิดขึ้นในฝัน คุณจะรู้ตัวทันทีว่ากำลังฝันอยู่ และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของฝันรู้ตัว พอคุณรู้ตัวว่าอยู่ในฝัน คุณจะสามารถควบคุมทุกอย่างได้ เหมือนผู้กำกับในโลกของตัวเอง และถ้าคุณสามารถทำได้ถึงขั้นนั้น คุณยังสามารถใช้ฝันรู้ตัว เพื่อก้าวข้ามไปสู่การแยกร่างทางจิตได้ด้วย ในขณะที่ฝันรู้ตัว
คือการรู้ตัวขณะอยู่ในฝัน การแยกร่างทางจิต คือการรู้ตัวขณะออกจากร่าง จริงๆ วิธีหนึ่งที่ใช้ได้ดีคือการนอนโดยจินตนาการว่า จิตของคุณลอยออกจากร่าง ให้คุณรู้สึกถึงความเบาและความเป็นอิสระจากน้ำหนักของร่างกาย ฝึกแบบนี้ทุกคืน จนคุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองลอยได้จริง เมื่อจิตคุณหลุดออกไปแล้ว มันจะพาคุณไปยังโลกที่ต่างไปจากความเป็นจริง อีกเทคนิคที่ทรงพลัง คือการตั้งใจล่วงหน้าให้ฝันรู้ตัว ก่อนนอนให้คุณตั้งจิตว่า คืนนี้ฉันจะฝันรู้ตัว คืนนี้ฉันจะจำได้ว่าฉันกำลังฝันอยู่ มันเหมือนการตั้งโปรแกรมในสมอง ให้เตรียมพร้อมรับประสบการณ์ สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องปล่อยใจให้สงบและไม่ต้องกลัว ถ้าคุณเข้าหาด้วยความอยากรู้และเจตนาดี คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในจิตของคุณแล้ว ใครจะไม่อยากสำรวจจักรวาลขณะที่ตัวเองกำลังหลับอยู่ ประสบการณ์เหล่านี้ไม่เพียงแค่เปิดมุมมองใหม่ในชีวิต แต่มันยังเติมเต็มหัวใจและช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองในระดับลึกมากขึ้น ประสบการณ์เหล่านี้จะนำคุณไปสู่ความเข้าใจในชีวิตที่ลึกซึ้งกว่าที่คุณเคยคิดไว้มาก ลองจินตนาการว่าคุณตื่นขึ้นมาจากความฝัน หรือการเดินทางทางจิต พร้อมกับคำตอบที่คุณตามหามานาน เมื่อคุณเริ่มสำรวจมิติเหล่านี้อย่างมีสติ คุณจะเข้าถึงปัญญาภายในที่ซ่อนอยู่ในจิตวิญญาณของคุณเอง ปัญญานั้นสามารถช่วยเยียวยาความเจ็บปวดในอดีต ช่วยให้คุณเข้าใจรูปแบบความคิดลบที่ควรปล่อยวาง และช่วยชี้ให้เห็นว่า อะไรคือจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของชีวิตคุณ อีกหนึ่งประโยชน์ที่ลึกซึ้ง คือการเยียวยาทางอารมณ์และจิตวิญญาณ ในบางครั้งคุณอาจพบผู้นำทางจิต หรือสิ่งมีชีวิตแห่งแสงในความฝัน หรืออาจพบตัวคุณเองในอีกมิติหนึ่ง ซึ่งจะมอบความเข้าใจในความเจ็บปวดที่คุณแบกไว้ และช่วยปลดปล่อยบาดแผลในใจที่คุณไม่รู้ว่าซ่อนอยู่ คุณเคยตื่นมาจากฝันพร้อมกับความรู้สึกสงบอย่างลึกซึ้งหรือไม่ หรือเคยฝันว่าได้พูดคุยกับคนที่จากไปแล้ว แล้วรู้สึกเหมือนได้รับการเยียวยาไหม สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือโอกาสแห่งการรักษา ที่จิตวิญญาณของคุณเลือกที่จะรับไว้ เมื่อคุณเชื่อมโยงกับช่วงเวลาเหล่านั้นอย่างมีสติ คุณจะเริ่มเข้าใจว่าชีวิตนี้มีอะไรมากกว่าโลกที่จับต้องได้ และการเกิดมาในชาตินี้ เป็นเพียงบทเรียนบทหนึ่งในเส้นทางการเรียนรู้ของจิตวิญญาณ การเดินทางทางจิตยังสามารถมอบเป้าหมายใหม่ให้กับชีวิตคุณ เมื่อคุณเข้าใจว่าจิตวิญญาณของคุณไม่มีวันตาย และมีมิติอื่น ๆ ให้สำรวจอีกมากมาย ความกลัวต่อความตายจะเริ่มจางหายไป คุณจะเริ่มใช้ชีวิตด้วยความกล้าและความตั้งใจที่แท้จริง ลองคิดดูว่า ถ้าคุณรู้ว่าจิตของคุณเป็นอมตะ รู้ว่าคุณมีภารกิจที่สำคัญในชาตินี้ และสามารถเข้าถึงคำแนะนำจากจักรวาลได้ทุกเมื่อ ชีวิตประจำวันของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง มุมมองที่กว้างขึ้นนี้จะทำให้คุณมีชีวิตที่มีสติมากขึ้น เชื่อมโยงกับหัวใจของตัวเองมากขึ้น และมีความกลมกลืนกับตัวตนที่แท้จริง และสุดท้าย หนึ่งในประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการเดินทางทางจิต คือการเชื่อมโยงกับจักรวาลและจิตวิญญาณของผู้อื่น ยิ่งคุณสำรวจโลกภายในมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมโยงกัน คุณจะเริ่มตระหนักว่า คนที่คุณพบ เหตุการณ์ที่คุณเผชิญ แม้กระทั่งความสุขและความทุกข์ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของใยพลังงานเดียวกัน มันคือเครือข่ายแห่งการเรียนรู้ที่ใหญ่กว่าตัวคุณเอง เมื่อคุณเข้าถึงระดับนี้ของการเชื่อมโยง คุณจะสัมผัสได้ถึงความสงบภายในอย่างแท้จริง และความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลทั้งหมด และสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ที่สุดคือ คุณจะเริ่มดึงดูดผู้คนใหม่ๆ เหตุการณ์ใหม่ๆ และโอกาสที่สอดคล้องกับพลังงานของคุณ ชีวิตจะเปิดประตูใหม่ให้คุณที่คุณไม่เคยคาดฝันมาก่อน ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ แสดงว่าในใจคุณกำลังตามหาสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าคำตอบทั่วไป คุณกำลังแสวงหาความเข้าใจ การเชื่อมโยง และการเติบโตทางจิตวิญญาณ และคุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง เส้นทางที่จะพาคุณไปค้นพบความลับของจักรวาล และปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของจิตวิญญาณ ขอให้คุณจำไว้ว่า ทุกสิ่งที่เราพูดถึงในวันนี้ ตั้งแต่การแยกร่าง จิต การฝันรู้ตัว ไปจนถึงการจดจำประสบการณ์ทางจิต ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าแฟนตาซี แต่มันคือเครื่องมือที่คุณสามารถใช้เพื่อเข้าใจตัวเองให้ลึกยิ่งขึ้น และยกระดับความรู้สึกตัวในทุกลมหายใจของชีวิต แต่นี่ไม่ใช่จุดจบของการเดินทาง มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น
ถ้าคุณอยากเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ให้ลึกยิ่งขึ้น